สวัสดีค่ะ ครัวหนูนัทเองค่ะ ที่หนูนัทบอกเคล็ดลับการดูแลหุ่นของหนูนัทไปมีคนถามเข้ากันมาเยอะเลยค่ะว่าเฮ็ดข้าวยาคูนี่เฮ็ดแบบใด
แล้วก็
ข้าวยาคูส่วนผสมก็มีสามอย่างค่ะ
ใด
ตามสูตรก็คือส่วนผสมแรกเป็นงาบ่ได้บอกไว้ว่างาดำหรืองาขาว ถั่วเขียวแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็ข้าวสารเป็นข้าวกล้องก็ได้ค่ะ อัตราส่วนอย่างละเท่าๆกันเลยค่ะ หนูนัทใส่มื้อนี้เป็นอย่างละห้าร้อยกรัม ต้มหรือว่าตุ๋นไปจนกว่าข้าวสิสุกนั่นล่ะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าข้นไปก็เติมน้ำได้อีกเด้อค่ะ หลังจากนั้นก็เอามากรองให้เหลือแต่น้ำค่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นแค่โตซอยของหนูนัทค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วหนูนัทก็ควบคุมอาหารไปพร้อมก็สิกินข้าวยาคูแทนมื้อเย็นค่ะ
หนูนัท
แล้วถ้าผู้ใดอยากเอามาปั่นก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ปั่นรวมกันกับน้ำหน้าตาก็ออกมาแบบนี้ค่ะประโยชน์ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
เวลากินแล้วก็สิบ่หิวจุกจิกค่ะ
ค่ะ
สิอิ่มได้โดนเลย ซอยล้างลำไส้พร้อมค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ค่อยถ่ายนี่หนูนัทแนะนำเลยค่ะ ที่สำคัญก็ซอยย่อยอาหารที่เหลืออยู่พร้อมค่ะ เฮ็ดให้ดูดซึมอาหารใหม่ได้ดี ผู้ใดอยากศึกษาหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมก็เสิร์ชคำว่าข้าวยาคูได้เลยค่ะ
ค่ะ